นมัสการหลวงตานะครับ แล้วครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็แม่ชีทุกองค์นะครับ แล้วก็ ญาติธรรมทุกท่านนะครับ ผมชื่อศรัณย์ สุวรรณวงศ์ครับ ได้รับการแนะนำมาปฏิบัติที่นี่จากพี่ของผมคนหนึ่ง บอกว่ามาปฏิบัติแล้วน่าจะใส ผมก็ไม่ถูกกับหมอครับอ่าก็ได้ เลยมาครับ แต่เท้าความอีกเรื่องหนึ่งคือต้องเกริ่นนิดนึงครับ คือระหว่างทางมาเนี่ย ผมประสบอุบัติเหตุที่โคราช รถ สิบรถหกล้อชนท้ายนะครับ คิดในใจว่าจะไม่มาแล้ว พักอยู่โคราชอยู่สองคืนครับ ไปนอนบ้านเพื่อนครับ เพื่อนก็เหมือนเดิมครับ สังสรรค์เหมือนเดิมครับ แทนที่จะไปปฏิบัติธรรม ผมทำใจมาอย่างดีแล้วครับ ว่าจะไม่กินอะไรเลย พักอยู่โคราช ก็เลยตัดใจว่าให้เช่ารถมาครับ มาที่สกล เช่ารถคนขับรถมาเลยครับ เหมือน แรงกรรมจะสู้แรงใจได้ไงครับ นะ นะครับ ก็ก็คิดว่ามาถึงก็มานอนพักหนึ่งคืนครับ เพื่อมาเข้าวัดตอนเช้า พอเข้ามาเสร็จเนี่ยเอ่อ ก็สอบนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนทุกๆท่าน บางท่านนะครับ สอบได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมก็ตามเขาไปนะครับ ก็ หลวงตาให้เดินจงกรมวันอาทิตย์ตอนบ่ายเลย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอยู่บ้านไม่เคยปฏิบัติธรรมนะครับ ได้แต่สวดมนต์วันพระ ไม่ไม่ได้เคยเข้าวัดที่ต้องปฏิบัติธรรมค้างคืนแบบนี้ และไม่ได้เข้าค่ายแบบนี้นานแล้วนะครับ เอ่อ มาเดินวันแรกเนี่ย สิ่งที่คิดในหัวก็คือ คิดอย่างเดียวเลยครับ คิดเดินไปยิ้มไป คิดย้อนเรื่องกลับไป ย้อนไป ย้อนไปจนเด็กอะครับ คิดเดินอยู่สี่ชั่วโมงก็คิดอยู่อย่างเดียวครับ ก็ไม่เหนื่อย ไม่ ไม่เมื่อย ไม่เหนื่อยอะไร แต่พอมา มาอยู่วันนี้ เอ่อ มาอยู่วันที่สองนะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ยได้เริ่ม เอ่อ เดินตื่นเช้า ตื่นเช้าผมตื่นได้ เอ่อ แล้วก็เริ่มปฏิบัติสวดมนต์ตามหนังสือไปนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยไม่ง่วงเท่าไหร่ครับ พอฝืนได้ครับ แต่ช่วงบ่ายเนี่ย แค่ท่า ท่าปฏิบัติมือครับ ผมค้ำแค่สามหัวผมทิ่มเลยครับ แต่ ผม ผมคุยก่อนจะทิ่มว่าผมจะฝืน เพราะพี่ผมเกริ่นมาแล้วว่าให้ฝืนมาก่อนจะเข้าค่าย ง่วงยังไงแล้วแต่เขา เขาผม ผมฝืนอย่างเดียว เรื่องนี้บอกที่ผมจะเจอนะครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ฝืนอย่างเดียว พอฝืนปุ๊บเสร็จเนี่ย ผมฝืนได้ครับ ขออนุญาตใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เอ่อ พอฝืนเนี่ย บรรยากาศก็คือเหมือนมีคนกดผมจมน้ำ ตลอดเวลา จะโผล่ขึ้นมากดจม จะโผล่ขึ้นมาเนี่ยกดจม ผมไม่รู้ชื่ออะไร ผมพอลงไปปุ๊บ พอผมหยุดหยุดหยุดแต่คือตอนนั้นผมลืมตาอยู่นะครับ พอหยุดมองปุ๊บเนี่ยผมเห็นดิน หัวจะทิ่มครับ เออเห็นต้นไม้เห็นใบหญ้าเห็นแสงแดดเห็นลมนะครับ พอสักพักหนึ่งเหมือนผมมีสติอะครับ ผมเหมือนโดนโดนจากดินเนี่ยดูดเด้งขึ้นไปออกอากาศไปเลยครับแล้วมองกลับมาเห็นเป็นโลกอะมันทำมีพลังงานหมุนอยู่ แล้วก็ แล้วก็ลงก็เด้งกลับมาที่ตัวแล้วเหมือนมือผมมันไปจับคอใครไม่รู้คนหนึ่ง ในในภาพนะครับ แล้วก็เหมือนแบบโทษนะครับเหมือนใช้อารมณ์กดจังเลย เออพอเราพอเราได้ จับเขาเสร็จได้อะครับเราก็ให้เขากดเราเขาเราเราเขาเราก็กดเขาลงกลับ พอกดกดเสร็จเนี่ยเหมือนผม ปิ๊งนะครับ ปิ๊งเลยแบบตื่นเลยครับ ตื่นปุ๊บทุกอย่างเลยมองเห็นเลยว่า ว่าที่ที่มีวัดให้เดินจงกรมเนี่ย ถึงผมไปเดินจงกรมสมมตินะครับผมไปเดินจงกรมที่เชียงราย ผมก็เดินอย่างนี้ไม่ได้เพราะค่าฝุ่นสูง ผมไปเดินจงกรมที่อื่นผมจะหาดินที่ไหนที่จะเหยียบแล้วไม่เจ็บเท้า ผมจะหาบรรยากาศต้นไม้ใหญ่ๆยังไงให้มันร่มเย็นนี่คือสิ่งที่เข้ามาในหัวนะครับ มันเข้ามาในหัวแล้วว่า ว่าเนี่ยคือโอกาสของคุณแล้วว่าที่คุณจะได้ทำ คุณจะทำไหม หลังจากฟื้นมาผมเดินอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่หยุดเลยครับ แบบแบบเหมือนวิ่งเลยครับแบบ วิ่งได้เลยครับแบบ ไม่ปวดเท้าแต่เท้าแดงนะครับ หลังจากนั้นไม่ง่วงอีกเลยครับ ผมก็คิดว่าผมมาปรุงแต่งไปเองหรือเปล่า จิตปรุงแต่งหรือฟุ้งซ่านไปเองครับไม่ไม่ได้ตัดสินใจว่าเชื่อวันนั้น เลยก่อนนอนบอกบอกครูบาอาจารย์ครับว่าถ้าผมเป็นจริง ขอให้ผมไม่ง่วงอีก ก็ตื่นเช้ามาวันถัดมาครับ ก็ไม่ง่วงอีกเลยครับ แม้แม้นั่งถ้าผมนั่งทำทำท่าปฏิบัติอย่างเงี้ยครับผมจะง่วงนะครับ ผมจะจะง่วงมากครับแต่ถ้าผมเดินเนี่ยผมหายง่วงเลยครับ พอมาปฏิบัติวันที่หนึ่งเสร็จปุ๊บอ่ะผมคิดว่าวันที่สองอ่ะวันผมวันที่หนึ่งผมผมมีสภาวะเนี้ยตอนประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่นะครับ ผมดูว่าวันที่สองคือวันจะวันอังคารเนี่ยถ้าผมอยู่สภาวะนี้ได้ถึง ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมถือว่า อ่ะผมสามารถ confirm เองแล้วว่าผมหลุดแล้ว ก็เลยลองดูก่อนครับลองดูจนครบอ่ะผมเลยมั่นใจว่าโอเคอาจจะไม่ง่วงแล้ว คราวนี้สิ่งที่ตามมาครับคือ ปวดเท้าครับ ปวดเท้ามากครับเหมือนเหมือนเหมือนอยากตัดเท้าเลยครับ เท้าแดงบวมส้นเท้าไม่เคยบวมอะไรขนาดนี้ครับ ก็เลยถามครูบามหา สมควรแล้วครับ ก็ โทษ โทษครับ ก็ท่านบอกว่าเหมือนจะเป็นคิดอะไรอยู่ ท่านรู้ครับว่าผมคิดอะไรอยู่ ก็เลยบอกว่าให้ตัดคิดอันนั้นเป็นมารพอผมมองไปที่เท้า มารหน้าตาสีแดงเนี่ยเหรอ อยู่ตรงเท้าผมเนี่ยนะ ผมเลยว่าโอเคงั้นมารมันอยู่ในตัวผม ผมก็เลยอ่ะเข้าใจแล้วว่าถ้าปวดเมื่อไหร่ บอกให้มันออกไป ก็คือแบบเรื่องของคุณละออกไปเราไม่สนใจ หลังจากนั้นปุ๊บก็เริ่มค่อยๆเริ่มเดินใหม่ครับเดินอย่างช้าๆค่อยๆคิดครับดูจากคลิปดูจากที่สอนครับ พอมา ตกกลางคืนครับเหมือนทรมานครับปรับตัวไม่ได้กับยุคนอน พัดลมกับเสื่อ พอนึกออกไหมครับ เราไม่ได้เราไม่ได้วอร์มมาหรือซ้อมมาเลยนะครับคือทำงานเสร็จปุ๊บเข้าวัดเลย ก็ได้ยินเอ่อ พระอาจารย์จอร์จครับบอกว่าไปอยู่อเมริกาต้องปรับตัวครับ ผมคิดว่าผมต้องปรับตัวแล้วครับ ตามตามตามสภาพครับก็คืออ่ะเราอยู่อย่างนี้ทำอย่างนี้ตื่นอย่างนี้กินอย่างนี้ ปรับตัวได้ครับอันนี้เป็นเรื่องแปลกครับ อันนี้แปลกครับ ส่วนที่สามครับวันพุธพฤหัสเนี่ยผมยังยังฝืนเดินอยู่ แล้วก็ผมไม่รู้ไม่รู้ความหมายของคำว่า คิด คือผมแก้เรื่องง่วงเสร็จแล้วผมอยู่มันจนพฤหัสอะผมไม่ง่วงละ แต่ผมไม่รู้ว่าคิดนะแก้ยังไง เอ่อจนเจอหลวงปู่ ลองไหมครับ หลวงปู่ลองครับท่านบอกว่า ความคิดมันมันวิ่งเข้ามาเสมออย่าให้มันข้ามหัวให้เหมือนมีอะไรกระแทก กระแทกต่อยมันออกไป ผมก็นั่งมองว่ากระแทกต่อยออกไปยังไง อันนี้นี่ในมุมผมนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่า เพื่อความรวดเร็วในความคิดก็คือ ผมตั้งตัวหนึ่งชื่อสติขึ้นมาตัวใหญ่ๆ เพราะหลวงปู่บอกว่าเรามีจิตที่ดีแต่สติเราอ่อนมันเลยข้ามหัวได้ คราวนี้เลยมองว่าไม่ให้ความคิดพวกนี้ข้ามหัวทำยังไง ผมก็เลยทำให้สติตัวใหญ่ๆจินตนาการเอานะครับตัวใหญ่แล้วแล้วอย่างครูเอ่อพระอาจารย์เก่งบอกครับเอาสตินั่งอยู่บนบัลลังก์ ผมก็สติวางอยู่บนบัลลังก์แล้วถ้าบัลลังก์นั้นเป็นเป็นบัลลังก์จิตของผม และให้สติมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วพออะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยผมเอาสติใส่นวมแล้วก็ต่อยมันออกไปครับ มันก็ผมก็ลองดูนะครับ วันนี้รอ ได้รับได้รับสารมาตอนวันศุกร์นะครับว่าทำแบบนี้ วันเสาร์วันนี้เลยลองครับ พอเราเราคิดอะไรมากขึ้นเนี่ย เราลองปัดออกอะครับหรือต่อยออกอะครับ ผมต่อยประมาณร้อยกว่าครั้งอะครับคิดเพราะว่าสิ่งที่คิดมันเยอะมาก มันโล่งโล่งเหมือนเหมือนผมถอดโซ่ออกจากคอครับ มันโล่งเลยแล้วผมเดินอ่ะคราวนี้ผมบอกว่าตอนระฆังเช้าดังวันนี้ครับตอนเช้าวันนี้ครับ ผมบอกว่าถ้าผมคิดได้จริงขอให้ผมเดินเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เช้ายันระฆังเนี่ยขอไม่ออกจากลู่เลย ไม่ออกจากลู่เลยครับเดินเดินกับพระอาจารย์อู่ครับ เขาเดินอยู่ข้างๆผมก็เลยว่าจะไม่ออกจากลู่เลยจะไม่เติมน้ำจะไม่เข้าห้องน้ำใดๆทั้งสิ้น ยัน ยัน จะสิบเอ็ดโมงอะครับเหมือนระฆังใกล้ดังแล้วผมลืมครับว่าผมลืมเติมน้ำน้ำหมดครับเดินคอแห้งเลยครับ ออกไม่ได้ครับ แต่เดินจนพ้นระฆังมาครับก็เลยถือว่าผม ผมได้ mission ตรงนี้ละว่าเคลียร์ว่าวิธีจัดการความคิดเนี่ยแบบง่ายๆแบบเด็กๆนะครับ ว่าว่าเอาแค่นี้ออกให้ได้พอ หลังจากนั้นมาก็ก็รู้แล้วครับว่าต้องแก้ยังไงเวลาเจ็บเท้าก็คิดยังไง เวลาอยู่สภาวะเหมือนอยู่กับธรรมชาตินะครับ เหมือนเราต้องปรับตัวเหมือนกิ้งก่าครับที่เปลี่ยนสีได้เหมือนผีเสื้อที่บินไปบินมาเนี่ยผมก็มองผีเสื้อนะครับว่าทำไมมันไม่เหนื่อยเลยบินตั้งเยอะ อ๋อเออผีเสื้อยังไม่เหนื่อยแล้วเราจะเหนื่อยได้ไงอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยมองมองอยู่กับธรรมชาตินะครับคราวนี้มองที่เราเดินนะครับ ผมต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าผมไปหลายที่ในประเทศไทยยังหาที่เดินที่ไหนที่ ที่มันเดินสบายๆจงกรมอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับถ้าไม่ใช่ที่วัด อันนี้นี้ประมาณนี้นะครับ ก็เท่านี้ครับ